ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมนำหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ ปีสองห้าสามห้านะครับ รุ่นฉัตรมงคล เป็นพิมพ์หน้าแก่นะเพื่อนๆ เป็นพิมพ์หน้าแก่ มาให้เพื่อนๆชมกันก็เป็นรุ่นแจกแม่ครัวนะครับ ก็เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับเพื่อนๆ พิมพ์นี้ โดยเฉพาะพิมพ์นี้มีการเก๊กันมากนะครับ พระที่ผมถือให้เพื่อนๆชมกันอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นพระที่ เก๊นะครับเพื่อนๆ <laughs> ดูก้นดูก้นนะครับ ดูก้น จะเขียนว่าปีสามสี่สามห้านะครับ คล้ายปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าที่ปลุกเสกวัดสุทัศน์ ผมเคยได้จับองค์จริง คือการที่ผมทำพระเครื่องให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็จริงๆบางคนโอกาสก็ไม่ได้มีออกไปเดินสนามนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวนี้พระเนี่ยที่หลงหรือว่าเรียกว่าพระตกควายเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะทำพระเครื่องที่ผมมีอยู่ แล้วก็เป็นของน้องๆ แต่ส่วนมากก็จะเป็นของผมนะครับ มาให้เพื่อนๆชมกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยพระเครื่องปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าผมจะไปเดินเช่าหา มาทำให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็คงจะยากไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีการเกพระกันเยอะ เอ้ามาเข้าเรื่องเพื่อนๆ คือสำหรับพิมพ์นี้พระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยต้องบอกเป็นพิมพ์ที่เกมีอยู่ประมาณ สองสาม เวอร์ชันถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ อย่าเช่าเด็ดขาดคือ อ่าต้องถือว่าเก๊ดี บางคนที่มีอยู่ก็ หยิบมาดูได้เลยครับ อาจจะเก๊นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นตะเข็บข้างนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นการหล่อหุ่นแบบประกบนะเพื่อนๆหล่อหุ่นแบบประกบ แต่พิมพ์นี้ ที่ผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยให้ดูลักษณะตรงนี้ โดยส่วนมากถ้าเป็นพระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เก๊เนี่ยจะมีตำหนิอยู่ที่ด้านหลังนะครับ หนึ่งจุดสอง จุด แล้วก็มาที่หลังกลางกระหม่อมอีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนด้านก้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆดูเนี่ยให้สังเกต การตะไบนะครับ เพราะมันจะมีการช่อตัดช่อออกมีการเก็บตะไบแล้วก็มีการตอก ส่วนการตอกตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นครึ่ง วงพระจันทร์เนี่ยจะเป็นสามสิบสี่และสามสิบห้านะครับ แต่สำหรับพระองค์นี้ต้องถือว่าเป็นพระเกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู การตอกและการตะไบ เห็นไหมครับว่าการตอกนี่เป็นการตอก ที่ไม่ธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเล่นพระเครื่อง หรือไม่เคยผ่านมาก็ต้องบอกว่าโดนแน่นอนครับ นะครับ ลองชมดูครับด้านบนจะเป็นสามสิบสี่ด้านล่างล่างจะเป็นสามสิบห้านะครับ มาดูที่ตัวตะไบ เห็นไหมครับว่าการตะไบนี่เป็นการตะไบที่ไม่ธรรมชาติก็เป็นการ ไม่มีความคมนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการ มา ชุบ หรือมีการกไลอีกทีหนึ่ง นะครับ เท่าที่ผมดูนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการเกพระเนี่ยมันมีเยอะ เรามาลองดูใบหน้าของท่านนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นพระแท้ แต่สำหรับผมบอกไว้เลยว่านะครับว่า เป็นพระเก๊นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเจอไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเก๊ดี เก๊ฝีมือครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระรูปหล่อ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีการทำเก๊ มาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> พิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ปีสามห้านะเพื่อนๆด้านหลังเราจะเห็นยาขัดแดงนะครับ โดยทั่วไปแล้วเวลาเรามองพระเนี่ยเราก็ต้องมองหลายๆจุด อย่าไปยึดติดอยู่กับจุดเดียวนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นพระหล่อหรือไม่เข้าใจว่าพระหล่อประกบหล่อหุ่น หล่อแบบหุ่นขี้ผึ้งนะครับ หรือจะเป็นหล่อหุ่นดินหรือจะเป็นหล่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เข้าใจนี่ เล่นพระยากเพื่อนๆก่อนอื่นเวลาเราจะเช่าพระเนี่ย ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พระเนี่ยกระบวนการผลิต มาเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์หน้าแก่รุ่นฉัตรมงคลต่อโค้ดสามสี่สามห้า นะครับถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้อย่าเช่าเด็ดขาดนะครับต้องถือว่าเกดี ปัจจุบันตามท้องตลาดก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไป ขอบคุณครับ